คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องลูกสาวกำนันละครของค่ายทีวีธันเดอร์ที่มีนักแสดงมากมายมาร่วมสร้างสีสัน รวมไปถึงพระนางอย่างตุ้ยและน้ำฝนที่มาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก และเพื่อสีสันของละคร ลูกสาวกำนันจึงมีเพลงมาประกอบฉากด้วย บรรยากาศในกองถ่ายจึงเต็มไปด้วยเสียงเพลงอันไพเราะซาเหนาะโสดอยู่ตลอดเวลา
4 3 2ตบมือเลยนะเอาดังๆไว้หน่อยเร็วพร้อม
เชิญครับเชิญแล้วเปลี่ยนเสร็จแล้วมาเลยครับเอ็กต้าเปลี่ยนเสร็จแล้วมาเลย
ซาเหนาะโสดมาก
เอาเดินครับเดินเดิน
มาเร็วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเร็ว
ตะโกนกันตลอด
เอ็กต้าจากกรุงเทพเปลี่ยนเสื้อเลยครับ
ลุงมาคนเดียว
ทำยังกะหูหนวกกันทั้งกอง โทษนะคะคุณพี่ ตกลงอันนี้มันกองถ่ายละครเรื่องลูกสาวกำนัน หรือว่าค่ายฝึกรอดอกันแน่คะเนี่ย
เอาดังๆ
เดินหน้าบ้าน เชิญแล้ว
ไว้หน่อยเร็ว เร็ว
เปลี่ยนเสร็จแล้วมาเลย
คุณผู้ชมคะ หลังจากได้เห็นครูฝึกรอดอ ได้เห็นทีมงานของกองถ่าย ทำไปตะโกนเป่าๆอธิบาย acting ให้นักแสดงไป จนเส้นเสียงแทบจะอักเสบ นักแสดงแต่ละคนก็รู้สึกเวทนา เมตตาต่อทีมงานทุกคนจึงพร้อมอกพร้อมใจกันหันกลับมาตั้งอกตั้งใจในการทำงาน โอ้ยตายตาย ไม่ได้ตั้งใจทำงงทำงานอะไร แต่ตั้งใจ กับการกินอาหารของกองถ่ายอย่างเดียวเลย
โต๊ะมันดีจริงนะ
นี่ก็วุ่นวายอยู่แต่กับการกินตะลิงปลิงเนี่ย นั่นจนจะเข้าฉากอยู่แล้วก็ยังไม่เลิกกิน
อ้าวแล้วทำไมไม่มีกลับบ้านให้หนูอ่ะ
อ๋อ กินสักขนาดนี้ ยังจะขอหอบเอากลับไปบ้านอีกเนี่ยนะ แอะนะนิงคะ ถ้าลุ่มหลงในตะลิงปลิงขนาดนี้ จะว่า ละครจบ ขอรับค่าตัวเป็นตะลิงปลิงแทน เงินซะเลยสิคะคุณนะ